ไม่ได้จ้างคนนะเหมือนอย่างเงี้ย ก็คนแถวเนี้ยจะเป็นคนดูแล นะช่วยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันเกิดเป็นพลังไหม นะมันเกิดเป็นพลังโดยอัตโนมัติแล้วมันมีความผูกพันมันมีความรักให้กันและกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนี่ถึงเรียกว่ามนุษย์ คนกับมนุษย์ไม่เหมือนกัน คนเนี่ย ก็คือตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์ ตัวเป็นคนแต่ใจเป็นยักษ์ตัวเป็นคนเป็นใจเป็นอสุรกายตัวเป็นคนแต่ใจเป็นเบรเป็นเปรตอันนี้เป็นคนแต่ไม่ใช่มนุษย์มนุษย์ต้องเป็นมนุษยธรรม นะ ไม่ใช่ว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์แล้ว นะ มันก็ต้องเอาธรรมเข้ามาร่วมนั่นคือความเมตตามันจะทำให้บารมีธรรมตัวนี้มันจะมากขึ้น สองเราไม่เป็นคนที่อยากได้ของคนอื่นแต่เราเป็นผู้ให้เนี่ยมันเอาธรรมเข้ามาบวกกันมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอินทรีย์ตัวเนี้ยมันจะช่วยหนุนเราขึ้นอีก นะ ไม่ใช่แค่รักษาศีลอย่างเดียวนะ <laughs> บางทีรักษาศีลพูดตามคำพระเฉยๆไม่ได้ศีลศีลมันอยู่ที่เรา ศีลอยู่ที่ทุกคนใครทำเอาคนนั้นก็ได้คุณไปสมาทานว่าคุณห้ามฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาใจ แต่ว่า สิ่งที่คุณทำมันด้วยใจแล้วหรือยังถ้าใจคุณยังคิดที่จะประหักประหารอิจฉาตาร้อนคนโน้นคนนี้อยู่ศีลข้อหนึ่งคุณไม่เต็มแล้ว นะคุณไม่เต็มแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าเมื่อชาติเป็นพระภูริทัตท่านถือข้อนี้มากเลยคือไม่โกรธไม่อิจฉา นะไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจท่านถือศีลด้วยใจท่านจึงพ้นจากความเป็นเดรัจฉานได้ อันนี้อาจารย์ถึงเห็นเพชรเม็ดงาม นะใครจะว่ายังไงก็ตามสิ่งที่อาจารย์เห็นในจิตใจของลุงพลเนี่ย ถ้าลุงพลมีลุงพลก็จะไม่ต่างจากพระอาจารย์ เขาก็จะเป็นผู้ให้เหมือนกัน เนี่ยอันนี้หมายถึง ตาของพระอาจารย์ที่มองลุงพลใจของพระอาจารย์ที่ดูใจลุงพลแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเห็นเหมือนพระอาจารย์เห็นหรือเปล่า นะ อาจจะมีเป็นบุญสัมพันธ์กันมานะทีมพวกเราก็อาจจะเคยมีบุญร่วมกันมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องกันมาบางทีมัน ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ คนที่สร้างบารมีหนึ่งไม่มีเวลาให้ตัวเอง เราคิดว่าในหลวงท่านมีบารมีเนี่ยรัชกาลที่9เนี่ย ท่านยกมือแค่นี้น้ำตาร่วงไหมเรา นั่นคือบารมีของท่าน นะ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญเนี่ยน้ำตาเราไหลทำไม ท่านแผ่บารมีขนาดนั้นตอนที่ท่านอยู่ในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ท่านกลับวังไกลกังวลกลับดึกมากเพราะอะไร เพราะท่านเห็นว่าช่วงรถติดท่านจะไม่เดินทาง นะนั่นคือความเมตตาของท่านทั้งๆที่ท่านเป็นกษัตริย์ท่านจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ นะ ท่านจะไม่มีเวลาให้ตัวเองท่านให้คนอื่นทำไมท่านต้องให้คนอื่นเพราะคนอื่นเห็นว่าท่านเป็นพ่อของแผ่นดิน นะเพราะฉะนั้นเราเอาพระราชดำรัสของในหลวงเราเนี่ยเอาแบบอย่างของท่าน มาเป็นคนดีได้ท่านไม่ใช่ธรรมดาบารมีของท่านไม่ธรรมดา จิตใจคำสอนของท่านยิ่งกว่าพระอีก นะใช่ไหม
ครับ
เมื่อยกมือแค่นี้ขนาดเราดูในทีวีเนี่ยเรายังน้ำตาไหล นะพ่อแม่เรายกบางทียังไม่ไหลเลยใช่ไหม <laughs> เวลาแผลมันเป็นแบบนั้นแหละก็อยากให้ทุกคนได้ ค่อยๆทำขึ้นไปเรื่อยๆให้มันเกิดเป็นบุญเกิดเป็นบารมีเกิดเป็นวาสนาให้กับตัวเองเพราะว่าคนเราเนี่ย เหมือนที่อาจารย์พูดให้ลุงพลฟังวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ลุงพลทำเนี่ยมันคือความเฮง นะคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้หนึ่งต้องเก่งสองขยันสามฉลาดสี่เฮงบางทีเราเก่ง
เอ้าก็สิมีแต่ว่าลัดมาทางเก่าบ่เหลือไปฮอดบ้านกกอก พอดีอาจารย์เก่ง
บางทีเราขยันอาจารย์เคยขยันนะอาจารย์ทำงานโรงงานเนี่ยทั้งโอทั้งเช้าทั้งค่ำอาจารย์แทบไม่ได้พักแล้วเพื่อนอาจารย์ก็ขยันเหมือนกัน
มามันติดถนนเลย มันติดถนนเลย เสียงอาจารย์
นะขยันผิดที่100 ปีก็ไม่รวย
ใช่
นะการสร้างบารมีถ้าไม่สร้างที่ของตัวเองบางทีดินดีมันไม่เหมาะกับพืชทุกชนิด นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยตำหนิใครไม่ได้
เชิญเข้าพระ
เพราะ พืชชนิดนี้จะให้มันไปถูกกับดินชนิดนี้มันก็ไม่ได้
มา
นะมันต้องมีบุญสัมพันธ์กันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์พูดเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้คลายสงสัยว่าทำไมเราถึงมารู้สึก
เอาก็ลัดแค่นี้ได้ออกบ้านปีแปดบ้านสงเปิงยังใส่
ดีกับลุงพล นะ มันชนิดเดียวกันไง
ออกเตางอยนี่ก็ออก
<laughs> มันชนิดเดียวกันมันก็ไปกันได้นะ นี่แหละเป็นต้น
ทางได้อยู่
เริ่มจากศูนย์จริงๆแล้วคราวนี้มันจะเริ่มเป็นหนึ่งแหละ นะพอเป็นหนึ่งเป็นสองแล้วเราสามารถที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนร่วมโลกได้นี่บารมีก็จะยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ยังก่อน บ่รู้จักเพิ่นตั้งมาบอกป้าแตน
คราวนี้เมื่อมีบารมีแล้ว
ป้าแตน พระอาจารย์เพิ่นตั้งมานี่
จะบอกได้เลยว่าจะไม่มีเวลาให้ตัวเอง
อ๋อเพิ่นตั้งมานี่ตั้งมาบ้านป้าแตน
แล้วต่อไปตรงโน้นก็จะมาขอตรงนี้ก็จะมาขอให้ลุงพลไปช่วยโน่นนั่นนี่
มันก็ติดวัดพระอาจารย์เก่งอยู่
เยอะแยะเลยแหละยิ่งกว่าส
ทางเมียบ้าน
สยังทำงานไม่เท่าเลยแหละคอยดู <laughs> จะเป็นเหมือนอาจารย์พูดไหม
บ่แม่น
<laughs> นะต่อไปนี้เป็นประธานมูลนิธิเนี่ยมันได้ช่วยแน่ๆนะ
บ่มีคนบ่มีไผ
ก็
นี่ไอ้หนุรู้จัก
เห็นเขารักเด็กเห็นเขารักลูกอาจารย์เห็นเวลาป้าแตนสอนลูกเนี่ย สองคนเนี้ย
บ่แล้วแล้วนี่ก็ป้าแตน
จะไม่ตีลูกง่ายๆนะ ถ้าตีแล้วร้องไห้ทันที
บ่
ร้องไห้ไหม
อืม
ตีลูกแล้วร้องไห้ไหม
<laughs> ตีแล้วก็ทะเลาะกันเองด้วย
แต่บางทีมันก็ต้องตีถ้าตีแล้วอย่าทะเลาะกัน
ฮัลโหล
<laughs> รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะก็ธรรมดา
ฮัลโหล
ก็เลยเห็นว่า เราเกิดขึ้นได้เพราะเด็ก ต้องบอกว่าลุงกับป้าเกิดขึ้นได้เพราะเด็ก นะแล้วจงสงเคราะห์เด็กเด้อนะ จงสงเคราะห์เด็กแล้วบารมีจะขึ้นเรื่อยๆนะ ลูกหลานสายยานใครที่จะมาเราไม่ต้องไปว่าให้เขาหรอก นะเพราะบางทีเนี่ยเขายังไม่รู้อวิชชามันคือความไม่รู้ บางทีมันต้องมีตัวล่อ นะเด็กจะเข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยากไปโรงเรียนมันต้องมีขนมมันต้องมี แม่ถ้าสอบได้ให้โทรศัพท์ไหมนะ พอมาวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเข้าใจเองเมื่อเขาไปถึงจุดหนึ่ง นะว่าทำไมวันนั้นแม่ต้องให้ของเล่นเรา อันนี้ก็เปรียบเสมือนของเล่น นะของจริงก็คือธรรมนี่แหละ นะอะไรก็สู้ธรรมไม่ได้หรอก ของวิเศษที่สุดก็คือธรรม แม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านยังไม่สรรเสริญในการสร้างพระพุทธรูปสร้างรูปลักษณ์สังขารของท่านก่อนที่ท่านจะเสด็จดับขันธปรินิพพานท่านบอกว่าอะไรอานนท์ นะอะไรดีๆเราก็สอนอานนท์หมดแล้ว นะ คือ ถ้าเอาตามความเป็นจริงเราคิดว่าพระพุทธเจ้าจะมาอยู่ในองค์พระพุทธรูปไหม มาไหม ถ้าเราตรัสรู้เราบรรลุธรรมแล้วเราจะมาสิงสถิตอยู่ในทองเหลืองกับปูนปลาสเตอร์หรือปูนซีเมนต์ไหม
ไม่
ไม่มาเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้สรรเสริญแต่ที่ทำไมต้องได้สร้างนะ
ไม่
เป็นรูปลักษณ์ขึ้นมา หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อชินราชหลวงพ่อโตหลวงพ่อปากแดงสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้า นะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้านะแต่สิ่งเหล่านี้คือเจ้าที่เจ้าที่เขาอยากสร้างบารมี และเราจะเห็นว่าเจ้าที่ตรงไหนมีบารมีเป็นเช่นไร หลวงพ่อโสธร นะท่านเป็นเทพ เทพโสธรที่มาเฝ้ารูปลักษณ์สังขารขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อบารมีท่านมากท่านดึงคนเลยนะตรงไหนเกิดบารมีผู้คนจะหลั่งไหลไปอย่างอัศจรรย์ตรงนี้อัศจรรย์ไหม
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัย และในช่วงไหนที่บารมีเปิดนั่นหมายถึงว่าเทวดาเขาอยากสร้างบุญ นะนี่ตรงเนี้ยเทวดาเขาอยากสร้างบุญเหตุการณ์เหล่านี้มันจึงเกิดขึ้น
ครับ
เพราะตรงนี้เคยเป็นดินแดนบุญดินแดนทิพย์มาก่อน นะถ้าเราถามชาวบ้านเราจะรู้ว่าทำไมถึงเป็นดินแดนทิพย์ตั้งแต่สมัยพระขาวจ่อยตั้งแต่สมัยปู่ลินตั้งแต่สมัยปู่ผ้าดำปู่พลเดินธุดงค์กันอยู่แถวเนี้ย
ครับ
นะปู่เนนคำยังมาเดินแถวนี้เลย
ครับ
ปู่เนนคำที่ฝั่งลาวนะ
อืม
ลูกศิษย์อาจารย์ตามหาปู่เนนคำตอนนั้นเขาบอกว่ามาส่งปู่เนนคำ มาส่งปู่เนนคำที่บ้านสารแวะ นะเขาขับรถจากอำเภอนิคมคำสร้อยเขาเป็นเจ้าของเมืองแร่อยู่ฝั่งลาว
อืม
เขาก็เลย เห็นพระองค์เนี้ยเดินอยู่ข้างทาง เดินอยู่ข้างทาง ก็ถามว่าชื่ออะไรชื่อเนนคำ ชื่อเนนคำไอตอนอยู่บนรถนี่ ยังเป็นเด็กอยู่เลย นะแต่พอลงรถเข้าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำตกตาดทอง
อา
นะตรงน้ำตกตาดทอง
ครับ ครับ
พอลงรถกลายเป็นคนแก่
อืม
นะเดินเข้าป่าไป นะหลังจากนั้นมาพอได้ยินชื่อเนนคำเขาจะตามหาเลยถ้าจำได้แค่ว่ามีแผลเป็นอยู่ด้านขวา นะ เพราะฉะนั้นเทพภูมิเทวดาหรือโลกทิพย์ที่เขามาสร้างบารมีมีเยอะแยะเหมือนหลวงปู่สวงหลวงปู่โลกเทพอุดรเหล่านี้ นะบางทีเนี่ยไอตอนที่ท่านสร้างบารมีเราไม่รู้หรอก ทำไมตอนนั้นเราไม่ตำหนิหลวงปู่สวงว่าท่านเล่นไก่ ทำไมเราไม่ไปตำหนิหลวงปู่สวงว่าท่านเล่นว่าว ใช่ไหม นะมันต้องมีอยู่ในตัวท่านนั่นแหละ แต่ลึกๆจิตของท่านน่ะมันไม่ได้เลวอย่างที่คิดไง นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะปรามาสพระภิกษุ ทั่วไปเนี่ย เราอย่ามองแค่ผิวเผินเพราะเรายังไม่รู้จักท่าน นะ เผื่อท่านเป็นพระอริยะเราจะโดนวิบากกรรมหนัก นะอันนี้อาจารย์บอกเลยว่า ไม่ใส่ใจดีที่สุด นะอย่าไปเอากรรมของคนอื่นมาใส่ตัวเอง โดยเฉพาะมนุษย์สมัยเนี้ย ชอบปรามาสพระภิกษุ นะเรายังไม่รู้เลยคนโน้นคนนี้เป็นยังไงเราไปปรามาสแล้วว่าเพื่อนไม่ดีโน่นนั่นนี่นะอาจารย์จะสอนลูกศิษย์อาจารย์อย่าปรามาสพระภิกษุเป็นเด็ดขาดเพราะเราไม่รู้ว่าระดับจิตของท่านอยู่ระดับไหน เคยได้ยินตำนานของหลวงปู่มั่นไหม หลวงปู่มั่นสกลนครเนี่ยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเดินธุดงค์ หลวงปู่มั่นเดินธุดงค์แล้วไปอยู่ชายป่าใช่ไหมไปอยู่หัวไร่ปลายนา ทำไมท่านต้องไปอยู่ตรงนั้น ท่านปรารถนาที่จะโปรดครอบครัวหนึ่ง ซึ่งครอบครัวนั้นเขายากจน ถ้าได้มีโอกาสได้สร้างน้ำทำบุญกับผู้มีบารมีมากจะทำให้ครอบครัวนั้น เขาลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้เพราะบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแรงอยู่แล้วนะปรากฏว่าท่านก็เดินผ่านลัดเลาะทุ่งนามาอย่างนี้แหละ นะไอ้ครอบครัวนี้ไม่อยากให้พระข้ามนาตัวเอง ก็เลยไปบอกหลวงปู่มั่น บอกหลวงปู่มั่นว่าขอร้องเถอะ อย่าข้ามนาฉันได้ไหม ให้หลวงพ่อเนี่ยเดินอ้อมไปทางโน้นน่ะไม่ต้องมาข้ามนาฉันนะหลวงปู่มั่นหัวดื้อไม่ฟัง